แล้ววันนี้ครูก็ได้ฟังธรรมะนะคะบทที่ว่าทําไมทําบุญมาทั้งชาติไม่ถูกหวยเลยไม่ถูกเลยแล้วเป็นพระเทศด้วยนะทุกคนฟังนะท่านบอกว่าเพราะเมื่อพบชาติอื่นๆนะเราทําบุญเราไม่ได้ทําบุญเกี่ยวกับโชคลาภเราไม่ได้ไปถวายปัจจัยเราไม่ได้นําเงินนะคะไปสร้างเพื่อก่อเกิดประโยชน์นะคะในพบชาติอื่นๆ เราอาจจะทําบุญด้วยดอกไม้เราอาจจะทําบุญด้วยอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนั่นแหละแต่เราอาจจะไม่เคยทําบุญที่มันเป็นเ,เขาเรียกอะไรนะที่มันเป็นอะไรนะกุศลที่แบบเอ่อเพื่อผู้อื่นอะโดยโดยโดย,โดยรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรื่องของการถูกหวยอะเราจึงไม่ถูกนะคะต่อให้ชาตินี้เราจะทําบุญหนักหนาะแค่ไหนก็ตามแต่บุญมันยังไม่ปรากฏทุกคนบุญนะ่ะของแต่ละคนปรากฏได้ไม่เท่ากันแล้วแต่พลังบุญเห็นไหมอันนี้ฟังมานะจ๊ะ ทีนี้ท่านก็บอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากถูกหวยอะค่ะเราก็เหมือนเหมือนเราต้องทําสะสมเมื่อบุญมันมาถึงถึงพร้อมเราจะถูกหวยติดติดกันติดติดกันเห็นไหมน้องคนหนึ่งจังไม่ถูกหวยเลยซื้อน้ําหอมเราไปขวดเดียวแล้วเขาเกิดพลังพลังไรพลังความเชื่อทุกคนพลังที่มันไม่เคยเกิดกับเขาเลยซื้อหวยมาไม่เคยถูกเลย พอใช้น้ําหอมแล้วไล่มนพุทธังนามาเงินธรรมังนามาทองสังฆังนามาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาผาหาหาลือลือแล้วมันเกิดพลังงานพลังอะไรพลังงานความเชื่อจากภายในว่าเฮ้ยนี่แหละจากนี้ไปฉันจะถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพลังมันก็พุ่งออกมาพอพลังมันพุ่งมันรู้สึกเชื่อค่ะทุกคนว่าฉันจะถูกหวยฉันจะถูกหวยอย่างเงี้ยค่ะเขาเกิดความเชื่อแล้วบุญถึงพร้อมพอดีเห็นไหมทุกคนคะถูกมะก้าวงวดงวดล่าสุด ได้เงินสดๆสอง0ส0เอาคีค่ะทุกคนค่ะอีชันนะคะเขาบอกไว้เลยหมอดูทำนายไทยทักไว้เลยนะคะโอ้ยทำไมาหายทำมามหากินนี่รวยเลยนะรวยเลยแต่ซื้อหวยไม่ค่อยโดนเพราะว่าไม่ได้ทำบุญมาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้มีบุญในเรื่องของการทําบุญที่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนโอ้จริงจริงมากๆนะคะ จริงมากๆทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคนลนันแน่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ